วีเข้าสู่การกินอีกแล้วจ้ะ ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นคือเก่า อันนี้นกกระทา ย่างนกกระทา อั่น น้องมันฝากมาให้ น้องฝากมาให้นะคะ น้องสาวคนสวยฝากมาให้ สองถุง ย่างนกกระทา กินกับตำบักหุ่ง มีปีกไก่พร้อม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าซ่า หิวข้าว กินโลด บ่ต้องใช้ตะเกียบดอก ใช้มือนี่ล่ะ ขอโทษนะคะ อุ๊ย ย่างสุกบ่นี่ อืม แซ่บ อันนี้ก็แซ่บคือเก่า มื้อนี้บ่มีลูกมากวนนะ เพราะว่าเอาอาหารให้มันกินคือกัน แม่กินลูกก็ต้องกินคือกัน บ่ซั้นกวนกัน
ข้าแค่อยากอยู่กับคนที่รัก มองดูทุกดวงดาวและอาทิตย์ตก ข้าอยากอยู่กับเจ้าตลอดไป
อืม แซ่บ อือหือ อย่ามากัดถุงเด้อ อิ่มแล้วบ่ลูก หือ ลูกกินแล้วให้แม่กินพร้อม
ตำนานรักสวรรค์จันทรา
ให้แม่กินก่อน เอาเสียงลงแหน่
ตอนที่หก
อือ อืม กรอบ บ่แม่นน่องไก่เดะ น่องนกกระทา แซ่บ เข้ากันขนาดเลยกินกับข้าวปุ้น สวนผักเราเอง เจ้าของสวนมาเอง กินคำใหญ่ใหญ่โลด อย่าไปย้าน มันสิเข้าปากบ่หลม อืม อืม เส้นข้าวปุ้นก็ยัง ดี เอาลูก อย่า มันจะแสบ ค่ะ เอานกกระทามาให้สองถุงใหญ่ จักผัดจักต้ม ขม จักปิ้ง จนจะเบิดแล้ว โอ๊ย ไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชม